ข้อมูลจากรายการของคุณหมาแก่ดนัยนะครับเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนะครับพื้นที่ตาอมช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นของไทยอย่างชัดเจนมีฐานไทยนั้นคุมพื้นที่อย่างชัดเจนแต่เวลาผ่านไปครับทางฝั่งกัมพูชาก็มาขออนุญาตเข้ามาเปิดร้านค้าเปิดตลาดเพื่อที่จะค้าขายซึ่งตอนแรกนั้นไม่มีปัญหาอะไรมาค้าขายตอนเช้าตกเย็นก็เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านไปแต่เวลาผ่านไปนะครับไม่เก็บข้าวไม่เก็บของไม่กลับบ้านเพราะว่ามาสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างชุมชนอยู่ที่นี่เวลาผ่านไปนะครับก็มาสร้างอนุสาวรีย์ตาอมอยู่ที่นี่แล้วเวลาผ่านไปอีกก็ส่งทหารมาดูแลพื้นที่อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะเคลมได้ว่าเป็นพื้นที่ของเขาเพราะอะไรเพราะว่ามีตลาดอยู่ที่นี่มีชุมชนอยู่ที่นี่มีอนุสาวรีย์อยู่ที่นี่มีทหารคุมอยู่ที่นี่เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไงมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าทางฝั่งเรานั้นก็ปล่อยให้เกิดขึ้นถอยหลังทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวแต่ทีนี้นะครับมันไม่ใช่ความผิดของทหารชายแดนทหารชายแดนนั้นมีหน้าที่ทำตามคำสั่งนี่คือจรรยาบรรณของการเป็นทหารมิหนำซ้ำนะครับคุณหมาแก่ดนัยเล่าให้ฟังว่าทหารชายแดนก็ได้ประท้วงส่งเรื่องขึ้นมาทั้งทางฝั่งการเมืองและทางฝั่งทหารประเด็นมีอยู่ว่าผู้มีอำนาจกลุ่มไหนในฝั่งการเมืองและฝั่งทหารนะครับปล่อยปละละเลยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นหรือมีคำสั่งปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเรื่องค้าขายชายแดนนะครับไม่เป็นปัญหาควรจะทำแต่เรื่องค้าขายดินแดนนี่แหละครับมันเป็นปัญหาอย่างหนักเพราะฉะนั้นคำถามที่ตามมาก็คือใครอันตรายมากกว่ากันผู้ที่รุกล้ำเข้ามาหรือผู้ที่เปิดประตูปล่อยให้เขารุกล้ำเข้ามาขอบคุณครับ